ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าใบน้าหมูมู่นะครับ วันนี้ก็วันพฤหัสที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม หกแปด นะครับ เวลาตอนนี้ก็ สิบเอ็ดโมงห้าสิบเอ็ด นาทีนะครับ ก็คลิปนี้นะครับก็มาเก็บตกนะครับ ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปที่ผ่านมานะครับ ในช่วง FIFA Day ครับ ก็ ลงเตะ ทีมละสองนัดนะครับ ก็จะมีบางทีมไม่ได้ลงทำการแข่งขันนะครับ ก็ค่อยๆติดตามกันไปนะครับ แต่ บทสรุปที่ออกมาต้องบอกว่า หลายทีมโชว์ฟอร์มได้ดีนะครับนะ เราไปเริ่มกันที่กลุ่ม G นะครับ กลุ่ม G เนี่ย หลังจากการแข่งไปสองเกมนะครับ ปรากฏว่า เป็นโปแลนด์นะครับที่สามารถ หลังตำแหน่งจ่าฝูงไว้ได้นะครับ โดยการลงเล่นสองเกมเอาชนะได้ทั้งสองเกมนะครับ ตามมาก็จะเป็นฟินแลนด์นะครับ ฟินแลนด์เนี่ยเอาชนะได้หนึ่งเกม เสมอหนึ่งเกมนะครับ ส่วนมอลตาเนี่ยแพ้รวดนะครับ ลิทัวเนียก็เสมอหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่งนะครับ ผลนะครับ ผลทั้งสี่ สี่คู่นะครับ สี่คู่ ก็ฟินแลนด์บุกไปชนะมอลตาครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ โปแลนด์เล่นในบ้านก็เฉือนชนะลิทัวเนียไป หนึ่งศูนย์ ลิทัวเนียเสมอฟินแลนด์ สองประตูต่อสองนะครับ แล้วก็โปแลนด์เนี่ยเอาชนะมอลตาไป สองประตูต่อศูนย์นะครับ เพราะงั้นโปแลนด์เนี่ยต้องบอกว่า <coughs> ยังไม่เสียประตูนะครับ ยังไม่เสียประตู ยิงได้ทั้งสองเกมนะครับ แล้วก็รั้งตำแหน่งจ่าฝูงนะครับ ก็ที่หนึ่งเนี่ยจะได้ qualify ผ่านเข้าไปเลยนะครับ ส่วน <coughs> ทีมที่ได้อันดับสองของกลุ่มเนี่ย จะต้องมาเล่นเพย์ออฟกันอีกนะครับ ก็โปแลนด์ทำผลงานได้ดีครับ จากช่วง เตะทีมชาติที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ในกลุ่ม H นะครับ กลุ่ม H เนี่ย ปรากฏว่าทีมที่โชว์ผลงานได้ดีนะครับ กลายเป็นบอสเนียเฮอร์เซโกวีนานะครับ ก็เอาชนะได้ทั้งสองเกมคว้าไปหกแต้มนะครับ โรมาเนียตามมาเป็นที่สองครับ มีสามแต้มนะครับ มีสามแต้มก็ แพ้นัดหนึ่งชนะนัดหนึ่งครับ แล้วก็มีไซปรัสนะครับ มีสามแต้มครับ แพ้นัดชนะนัดนะครับ ในขณะที่ซานมาริโนแพ้รวดทั้งสองเกมนะครับ ผลจากสี่คู่นะครับ ไซปรัสเล่นในบ้านเอาชนะซานมาริโนไปสองประตูต่อศูนย์นะครับ แล้วก็โรมาเนียออกสตาร์ทนัดแรกเนี่ยก็ช็อกพอสมควรนะครับ แพ้ให้กับบอสเนียเฮอร์เซโกวีนาไป ศูนย์หนึ่ง นะครับ บอสเนียต้องบอกว่าก่อนเข้า ฟุตบอลโลกเนี่ยนะครับ รอบคัดเลือกเนี่ย ผลงานเนี่ยสุดจะห่วยเลยนะครับ แต่ประเดิมนัดแรกเนี่ยบุกไปเอาชนะโรมาเนียนะครับ แล้วก็นัดที่สองเนี่ยก็สามารถ ไขว่คว้าโอกาสไว้ได้ครับเล่นในบ้านเอาชนะไซปรัส สองหนึ่ง นะครับ ในขณะที่โรมาเนียเนี่ยผีดิบคืนชีพนะครับ ก็บุกไปยำใหญ่ใส่ซานมาริโนห้าประตูต่อหนึ่งนะครับ เพราะงั้น ในกลุ่มนี้ ยังมีออสเตรียนะครับที่ยังไม่ได้ลงทำการแข่งขันแล้วก็ถือว่าเป็น ทีมที่ค่อนข้างมีเกรดมีชื่อมีชั้นนะครับที่จะ เข้ามาเบียดบอสเนียกับโรมาเนียนะครับนะเดี๋ยวเราก็ติดตามกันต่อไปนะครับ ใน กลุ่ม I นะครับกลุ่ม I นอร์เวย์ครับโชว์ผลงานได้ดีครับยิงกระจายแล้วก็คว้าชัยชนะได้ทั้งสองเกมนะครับเก็บไปหกแต้มนะครับ ในขณะที่เอสโตเนียกับอิสราเอลเนี่ยเก็บได้ทีมละสามแต้มครับชนะหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับ ส่วนมอลโดวาแพ้รวดทั้งสองเกมนะครับ ผลการแข่งขันก็มีดังนี้นะครับ นัดแรกเนี่ยนอร์เวย์บุกไปถล่มมอลโดวาถึงห้าประตูต่อศูนย์นะครับ ในขณะที่อิสราเอลเล่นในบ้านเอาชนะเอสโตเนียไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย ก็เป็นเอสโตเนียครับบุกไปเอาชนะมอลโดวาได้สามประตูต่อสองครับ ในขณะที่ศึกชิงจ่าฝูงอย่างอิสราเอลกับนอร์เวย์ครับจบลงด้วยผลของนอร์เวย์บุกไปเอาชนะอิสราเอลสี่ประตูต่อสองนะครับ ก็สองเกมนอร์เวย์ยิงไปเก้าลูกครับจริงๆแล้วนอร์เวย์เนี่ยผลงานดีต่อเนื่องนะครับดีต่อเนื่องมาแล้วนะครับ ทั้งในศึกยูฟ่าเนชั่นส์ลีกแล้วก็ ในในฟุตบอลยูโรเนาะ ก็ นอร์เวย์ก็ถือว่ายิ้มได้นะครับยิ้มได้ประสบความสำเร็จทีเดียวนะครับ กรุ๊ป J นะครับกรุ๊ป J เนี่ย ไม่มีทีมใดคว้าชัยชนะได้ทั้งสอง สองนัดนะครับก็ เป็น นอร์ทมาซิโดเนียกับเวลครับที่มีแต้มเท่ากันนะครับ นอร์ทมาซิโดเนียได้เป็นจ่าฝูงเพราะว่าลูกต่างประตูได้เสียดีกว่าครับมีบวกสามส่วนเวลมีบวกสองนะครับ ก็คว้าชัยไปได้ทีมละหนึ่งนัดแล้วก็มาเสมอกันเองครับ ก็ทำให้ทั้งคู่เนี่ยมีสี่แต้มเท่ากันนะครับ ในขณะที่คาซัคสถานเนี่ยชนะหนึ่งแพ้หนึ่งแล้วก็ ลิกเทนสไตน์นะครับแพ้รวดทั้งสองเกมนะครับ กรุ๊ปนี้นะครับยังมีกระดูกชิ้นโตอย่างเบลเยียมครับยังไม่ได้ลงเตะ แล้วก็ถือว่าน่าจะเป็นเต็งหนึ่งของกรุ๊ปนี้นะครับเดี๋ยวดูกันว่าเบลเยียมตามมาทีหลังเนี่ยจะดังกว่าไหมนะครับ ผลการแข่งขันในกรุ๊ปนี้นะครับ นอร์ทมาซิโดเนียประเดิมด้วยการโชว์หรูเลยครับบุกไปถล่มลิกเทนสไตน์สามประตูต่อศูนย์นะครับ ในขณะที่มังกรแดงเวลส์ก็ โชว์ผลงานนัดแรกได้ดีเช่นกันนะครับเอาชนะคาซัคสถานไปได้ สามหนึ่ง นะครับ หลังจากนั้นในนัดที่สองเนี่ยนอร์ทมาซิโดเนียต้องโคจรมาเจอกับเวลส์ครับแล้วผลก็จบลงด้วยผลเสมอ หนึ่งหนึ่ง นะครับ ในขณะที่คาซัคสถานแก้ตัวสำเร็จนะครับบุกไปเยือนลิกเทนสไตน์แล้วก็เอาชนะไปสองประตูต่อศูนย์นะครับ กรุ๊ป K นะครับกรุ๊ป K สิงโตคำรามอังกฤษครับก็โชว์ผลงานได้ดีนะครับภายใต้การคุมบังเหียนของโทมัสทูเคิลนะครับ ก็สามารถเอาชนะไปได้ทั้งสองเกมคว้าหกแต้มไว้ได้นะครับ ในขณะที่อันดับสองเป็นของอัลเบเนียนะครับ ถึ <coughs> งแม้จะมีสามแต้มเท่ากับลัตเวียครับแต่ว่าผลต่างประตูได้เสียของอัลเบเนียเนี่ยบวกหนึ่ง ลัตเวียลบสองนะครับ ในขณะที่อันดอร่าแพ้รวดทั้งสองเกมนะครับ เกมแรกเนี่ยอังกฤษประเดิมด้วยการ เล่นในบ้านนะครับเอาชนะแอลเบเนียไปสองประตูต่อศูนย์ในขณะที่ลัตเวียบุกไปเอาชนะอันดอร่า หนึ่งศูนย์ นะครับ นัดที่สองอังกฤษยังโชคดีได้เล่นในบ้านนะครับแล้วก็สามารถเอาชนะลัตเวียไป สามศูนย์ ในขณะที่แอลเบเนียครับก็เอาชนะอันดอร่าไป สามศูนย์ นะครับเพราะงั้นอังกฤษก็ เรียกว่ายิ้มได้นะครับมาก็ยิงได้ไปถึงห้าประตูแล้วก็ยังไม่เสียประตูให้กับทีมใดนะครับ กรุ๊ป L นะครับกรุ๊ป L กรุ๊ปสุดท้ายเนี่ยต้องบอกว่า ผลงานมาดีต่อเนื่องทั้งสองทีมเลยนะครับ สาธารณรัฐเช็กครับคว้าชัยชนะได้ทั้งสองเกมนะครับเช่นเดียวกับมอนเตเนโกรครับก็เอาชนะได้ทั้งสองเกมคว้าไปหกแต้มเต็มนะครับ ในขณะที่หมู่เกาะฟาโรกับยิบรอลตาเนี่ยแพ้รวดทั้งสองเกมนะครับ กรุ๊ปนี้ยังมีกระดูกชิ้นโตอย่าง ตามักลุกโครเอเชียครับยังไม่ได้ลงทำการแข่งขันนะครับ ผลการแข่งขันในกรุ๊ปนี้มีดังนี้นะครับมอนเตเนโกรประเดิมเกมแรกด้วยการเอาชนะยิบรอลตานะครับ สามหนึ่ง ในขณะที่สาธารณรัฐเช็กอาจจะโชว์ฟอร์มไม่ดีครับแต่ว่าสามแต้มก็เป็นของพวกเขานะครับเปิดบ้านเอาชนะหมู่เกาะแฟโรไป สองหนึ่ง นะครับ นัดที่สองมอนเตเนโกรยังได้เล่นในบ้านนะครับแล้วก็คว้าโอกาสไว้ได้ครับเฉือนชนะหมู่เกาะแฟโรไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ ในขณะที่เช็คครับเริ่มโชว์ฟอร์มนะครับบุกไปถล่มยิบรอลต้าถึงสี่ประตูต่อศูนย์ครับเช็คเนี่ยต่อสามลูกสามลูกกว่านะ ก็ทำได้นะครับ เพราะงั้นบทสรุปของ ช่วง คัดเลือกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่า จบลงไปนะครับจบลงไปแล้วก็เดี๋ยวรอ รอโปรแกรมที่จะกลับมาเตะกันใหม่นะครับก็จะกลับคืนไปสู่ลีกในแต่ละประเทศนะครับเป็นปกตินะครับ งั้นสรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะครับทีมที่สามารถคว้าได้ทั้ง สองเกมก็คือคว้าหกแต้มในในช่วงคัดเลือกที่ผ่านมาก็จะมีโปแลนด์นะครับหกแต้ม บอสเนียหกแต้มนะครับ นอร์เวย์หกแต้ม อังกฤษนะครับหกแต้ม แล้วก็เช็กกับมอนเตเนโกรหกแต้มนะครับประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้นะก็มาสรุปเบาๆนะครับสำหรับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปนะครับ ยังไงก็เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะส่วนท่านไหนที่อยากจะคุยกันอยากจะแนะนำอยากจะ พูดจาพูดคุยครับก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยครับที่ใต้คลิปเลยนะครับ อ่ะแล้วเดี๋ยวมีอะไรดีๆที่จะคุยกันผมจะนำมาสรุปให้ฟังนะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ